เอโยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์น ขนาดเล็ก5คูณ5แต่พื้นที่ใช้สอยจริงๆ3คูณ3 2ชั้น โอเคเรามาเริ่มกันเลย บล็อก คอนกรีตสีเทา บล็อกคอนกรีตสีขาว บล็อกไม้ birch นะฮะแล้วก็ประตู dark oak แล้วก็กระจกโอเคอันดับแรกเราก็จะ เปิดกดผิด ก็เราจะวาง วางโครงไว้ก่อนเราจะเริ่มวางสีขาวนะฮะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะ แล้วก็ ปิดไปแบบนี้ผมลืม แล้วก็วาง ขึ้นสูงมา3บล็อกนะแล้วก็ แนวยาว5ทั้งหมดเลยยกเว้นด้านหน้าเราจะเว้นไว้จุดนึงแล้วตรงนี้เราจะใส่เป็นกระจกแทน แล้วตรงนี้เราก็จะวางปิดกั้นเป็นตรงนี้ เสร็จเราก็จะ วาง พอเราได้แบบนี้เราก็จะเอาบล็อก คอนกรีตวางแบบนี้เราก็จะเริ่ม ขยายอิทธิพลออกมาด้านนอกแบบนี้นะฮะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะ ได้เป็นแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะฮะก็ให้ เราทำการ โอเคแบบนี้ เราก็จะเอา วางทับ แบบนี้ไป โอเคฮะพอได้แบบนี้เดี๋ยวค่อยมาทุบเอาบันไดทีหลังโอเค เดี๋ยวค่อยมาเอาบันได แล้วเราก็จะเริ่ม เค้าโครง สูงขึ้นมา4บล็อก แล้วก็ทำแบบนี้ <coughs> เป็นโครง เราก็จะปิดโซนนี้ โซนนี้เราก็ปิด อันนี้ แล้วเราก็จะ ให้เป็น แบบนี้ แบบนี้นะ นี่ดีกว่า โอเค เราก็จะได้เค้าโครงไปแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ให้เรา แป๊บหนึ่งผมลืม smooth stone เสร็จแล้วให้ เอา หลังคาไปเลย ก็จะได้ประมาณ เสร็จแล้วให้ วางให้มี แบบนี้นะฮะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะวางกระจกไป แบบนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะใช้ add-on ในการช่วยนะ ในการสร้าง ก็ อันดับแรกวางประตู ซึ่งคลิปนี้ผมจะให้ add-on มาช่วย ดังนั้นผม วางบันไดก่อน แบบนี้นะ โอเค add-on ในการช่วยสร้าง <coughs> อันดับแรกวางเตียงไว้ก่อน โอเคครับ add-on ในวิชั่นไม่ใช่เพราะอะไร เพราะขี้เกียจ โอเค ซึ่งได้เวลาขั้นตอนการตกแต่ง ผมจะใช้ add-on มาช่วย เป็น add-on เฟอร์นิเจอร์นะ ทีวี เอาทีวีไว้ชั้น2แล้วกัน ชั้น2โอเค พอได้แบบนี้นะฮะ ก็ อะไรเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งลืม เออใช่ ต้องมี ตู้เย็น เดี๋ยวนะ ตู้เย็น vending machine ตู้เย็นเรา ด้านบน แบบอารมณ์แบบ เรียกว่านอนกิน เสร็จแล้วเราก็จะเอา โต๊ะ เอาตรงใครจะตกแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าผม ถนัดแบบนี้มากกว่า ใช้สีขาวให้มันดู เป็น ให้มันดู smooth อะ มันดูเยอะไปเปล่า ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ใส่ TV table book อ่ะ แบบนี้ ตอนนี้ แล้ว ก็ เอา เชสมา หมากรุกนะฮะ หมากรุก แล้วก็เอา Nintendo เครื่องเล่นเกมทั้งหลายแหละ วางทิ้งไว้เหมือนแบบ อารมณ์แบบ จะเล่นแต่ก็ไม่ได้มาเล่น วาง Nintendo ไว้บนนี้ ไม่ใช่ Nintendo ดิ อันนี้เป็นเครื่องเกม เกมคอนโซล Nintendo เราไว้วางกับพื้นแมม โอเค พอเราได้แบบนี้เราก็มาตกแต่งด้านล่างต่อนะฮะ ด้านล่างเรา เคาน์เตอร์ แบบนี้ แล้วก็ไมโครเวฟ เอ๊ะ แล้วนะฮะ บ้าน 3x3 เดี๋ยวนะ เหมือนลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ขอนึกแป๊บ โอเค ใช่ผมลืมห้องน้ำ ทุกคนฟังไม่ผิด ขออนุญาต ใช้จังหวะนี้ทำห้องน้ำเลย ถือเป็นสิ่งที่ผิดพลาดร้ายแรงระดับมหันต์ ระดับพระกาฬนะฮะ โอเค ใช้บล็อกสีดำ มันดูตัดแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ใช้สีฟ้า ไหน ฝั่งนี้เราก็จะใช้ แบบนี้ อ่ะ เราได้แบบนี้เราก็จะเอา ต้องเป็นรูระบายอากาศหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ <coughs> โอเค พอเราได้แบบนี้เราก็ต้องรีบ พอดีผมลืมไง ต้องมี shower เสร็จแล้วก็ตามด้วย toilet เสร็จแล้วก็ทิชชู่ แปรงฟัน กระจกนะฮะ พอเราได้กระจกมาเราก็ต้องเอาซิงค์มา โอเค เราเริ่มวางได้ ก็ไว้ตรงนี้ประตูปิดไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาทิชชู่วางไว้มุมนี้ ซิงค์ กระจก นี่เอาแปรงแล้วกัน แล้วก็ฝักบัว โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอา ผมลืมไฟ นะฮะ ผมลืม อันนี้ผมลืมจริง ไม่ได้เตรียมมาด้วยแหละ พอได้แล้วเราก็เอามาปิดมุมนี้ด้วย มุมนี้ ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ นี่ โอเค พอเราได้แบบนี้ ก็เกือบจะเป็นอันเสร็จสิ้น สิ่งที่เราขาด มันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ แป๊บ ท่านผู้ชม ผมขอหาก่อน ขอหาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอ โอ้ย นี่ครับ จมูกอยู่ ช่างมันไว้ก่อน เอาเป็นว่าเลื่อนหาเลยจบ ง่ายดี เลื่อนลงอีก ไม่ใช่ เอาอูโน่มาตกแต่งวางทิ้งไว้บนพื้นด้วย เหมือนแบบวางแล้วไม่เก็บอ่ะ ประมาณนั้น มีตู้ ลืมตู้เสื้อผ้าอีกเรา โอเคเจอละ เอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งกำลังมึน มึนมึนมึน ขอเวลามึนชั่วครู่นะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มมึนละ เริ่มมึนละ อยู่ไหนวะ มึน ไม่ได้เตรียม ใช่ ลืมนาฬิกาอีก เอาเข้าไป จะให้ลืมทุกอย่างเลยไม่ได้นะ เนี่ย AC พูดง่ายมันคือแอร์นั่นแหละ ติดแอร์ไว้ บอกเลยเปลืองค่าไฟ ฟึบวางอูโน่แบบเล่นแล้วไม่เก็บ วางตู้ไว้ ให้มันรู้สึก เป็นตู้ใส่กับข้าวมากกว่า ใช่ แล้วก็ไปด้านนอก แล้วก็จะมืด โอเค ถือว่าอัดนานพอควร ก็เรียกว่าลืมหลายอย่างหนักมาก <laughs> โอเค พอได้แบบนี้ผมก็จะทำการตกแต่ง เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลย ไป let's go โอเคนะครับ อันนี้ก็ตกแต่งเสร็จแล้วแบบตกแต่งขึ้นมานิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่ามัน <laughs> เดบิวต์ยากไปหน่อย เพราะว่าพื้นที่จำกัดเดี๋ยวกะว่าโซนนี้เดี๋ยวทำอย่างอื่นอีก ก็ประมาณนี้ก็มีต้นสนอยู่ข้างๆ แค่นี้เลยแล้วก็ปักไฟ เนี่ยเข้ามาก็มีไมโครเวฟ มีป้ายว่า home แล้วก็มีอูโน่วางทิ้งไว้ ทางนี้ก็เป็นห้องน้ำขึ้นมา ก็เป็นห้องนอนชิวๆ ใช่ แค่นี้เลย ใช่แค่นี้ แล้วก็มีทีวี Nintendo Switch อะไรเอ่ย แค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับการสร้างบ้านที่เตรียมอะไรไม่ค่อยจะพร้อม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยจะว่าผมเตรียมอะไรไม่พร้อมหลายอย่างด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ